สวัสดีค่ะ สาวยุ้ยกินทั่วไปวันนี้นะคะ เรามากินยำขนมจีนค่ะ นี่ค่ะ น้ำยำของเรานะคะ แฟนเป็นคนทำให้ค่ะ เรามาราดลงไปเลยนะคะ อืม เรายำใส่ถั่วฝักยาวค่ะทุกคน เหมือนน้ำยำจะไม่ค่อยพอ เฮ้ย อันนี้เอาไว้ทำดูทุกคน อุ้ย น้ำลายสวะ อืม แล้วเราก็มีผักด้วยนะคะทุกคน เป็นผักสลัดกับแก้ม แล้วก็มีไก่ทอดค่ะ ไปซี่โครงไก่ทอดนะคะทุกคน ทอดสดๆร้อนๆเลย มา แล้วมา
ของจริง
แซ่บๆน้ำกัดจ้า มากินด้วยกันนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน ดู อืม เป็ดแซ่บเนาะ
เผ็ดไปเปล่า ไม่ถั่วเก็บใหม่
อืม อืม อืมอร่อยมากทุกคน อืม เผ็ดอยู่นะ อืม
ยังยังไม่ได้ทำเลยเอาเก็บไปตุ
นัวไหม
อืมอร่อยมากเผ็ดมาก
เผ็ดเหรอ ไก่เห็นยังเห็น
อืมทุกคนที่โครงไก่มาอีกแล้ว
ชิม
ใช่ไหม
เผ็ดอ่ะ
ไม่เท่าไหร่ แต่ก็เผ็ดอยู่อะ
อืม แซ่บมาก
ป้าอ้วนทอดเสร็จหรือยัง
เหลือสองชิ้น อืม แซ่บแซ่บ มีผักด้วย นี่ไงสี สีม่วง อืมกรอบ อันนี้ตูดเหรอ กินไปแล้วเหรอนี่ตูด
กินไปแล้วสองจุด
อืมร้อนนะ
อือ
อืม
เขาหมักไม่ใส่น้ำมันหอย
เนาะ
อืม ใส่แต่ซอส แล้วก็ผงนัวนิดหน่อยไม่ได้ใส่อะไรเลย ผักอันนี้มันเข้ากัน
อืม อืมคอไก่
อืม
เผ็ดนะ
เผ็ดเหรอ ดีดเข้าตา
เหลือแค่ชิ้น
สอง สมอยากกินอยู่นะ
อืม ครั้งแรก
ถั่ว
ครั้งแรกที่กินยำขนมจีน
เหรอ
อืม
นี่แหละยำบ้าน
เพราะว่าเคยลองยำแล้วฉันยำไม่อร่อย
ยำบ้านเขา ยำแบบนั้นอ่ะ
หรือว่ากินคนเดียวไม่อร่อยก็ไม่รู้
เอาไหมขอ
อืม
ผัก
อืม ฟันไม่ดีแต่กินคอไก่
เหรอ
อืม ฟันเขามันเบี้ยว ยังไม่ทันแก่ สมใจอยาก
อร่อย
อย่าลืมไก่ค่อย
ลืมไก่
อืม
ไม่ลืมหรอก อืม จัดมา มา
หอย
เดี๋ยวตั้งซื้อให้มันกินก่อน กินน่อง
เอ้ย
กินขาไก่มาทอดได้ไหม
ได้
เดี๋ยว
อร่อย
อืมขาไก่ขาไก่ทอด
ขาไก่ทอด
อืมอยากกินนะ
อืม ค่อยซื้อมา ทอดกรอบๆนะ
อืมแบบว่า เอาอันนู้นเอาอันนี้แต่พะโล้ฉันไม่ได้สักที
ฮัลโหล
อืม อยากกินพะโล้เหมือนกับฉันเพราะว่าวันนั้นทำ พะโล้ไก่ใช่ไหม
อืม อืมถุงเลยอ่ะ
เมื่อไหร่เนาะ ยังอยากกินอยู่นะไม่หายอยากนะเนี่ย พะโล้อะ ของโปรดเลย เราก็เลยไม่หายอยาก
ไข่
อืม
ไข่กี่ฟอง
เซ็บ
สิบเลยเหรอ กินเยอะ
คนละสองคนละสองคนละสองที่เหลือของเขา
ทิชชู่อยู่ไหน ทิชชู่อยู่ไหน
นี่ไง พวกเธอคนละสองลูก
วางกระตุ
ฉันหกลูก อืม พูดดัง
sorry
อืมของเธอเลย
เหรอ
อืม เธอกินไปเยอะแล้ว
กินไปแล้ว
ค่อยเธอไง เธอต้องกินเยอะๆจะได้ปุกปุย ใช่ไหมมามี มามีจะได้ปุกปุยนะ กอดอุ่น <laughs> ลดความอ้วน
อืม
ไหนบอกว่าลดความอ้วน
ก็นี่มันไม่ใช่ข้าวนี่ ใช่ไหม
อืม